สวัสดีค่ะ One Minute กับดีเจกุ้งชวิศานะคะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการแยกแยะนะคะสิ่งต่างๆอย่างมีสติค่ะ อะไรก็ตามที่มันเข้ามารบกวนในจิตใจของเราเอง หรือเหตุการณ์อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ถ้าเราไม่สามารถที่จะแยกแยะออกมาว่านี่คือเรื่องของเขา นี่คือเรื่องของเรานะคะ บางทีเราก็จะเอาเรื่องของเขามาเป็นเรื่องของเรา เรื่องของเราไปเป็นเรื่องของเขา พันกันนัวเนียไปหมด แล้วก็แยกแยะไม่ออกนะคะ มันก็เลยไม่สามารถที่จะเยียวยาความรู้สึกแย่ๆในจิตใจของเราเองได้ นอกจากแยกแยะเรื่องของเขาเรื่องของเราแล้ว แยกแยะอดีตปัจจุบันอนาคตออกไปสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมันคืออนาคต บางทีเรามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะโดยเอาอดีตมาเป็นพื้นฐาน เสร็จแล้วเราก็กังวลว่าอนาคตของเราจะเป็นแบบไหนอย่างไรต่อไปอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแยกแยะอย่างมีสติค่ะดีที่สุดนะคะ เมื่อเรารู้จักแยกแยะเวลาแยกแยะบุคคล แยกแยะสถานการณ์นะคะ แยกแยะเรื่องราวต่างๆให้ถูกต้องแล้ว สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นก็คือการเยียวยาจิตใจของเราก็จะเกิดขึ้นแล้วความสุขก็จะเกิดขึ้นได้ด้วย หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกันนะคะ แยกแยะช่วยเยียวยาหัวใจได้ค่ะ สวัสดีค่ะ